ตกใจกระโดดขึ้นนั่งแทรกระหว่างกลางของมอเตอร์ไซค์เลยที่สามีขี่ภรรยาซ้อน ออกไปไม่ถึงสิบเมตรเธอกระวนกระวายเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็จอดรถ ปรากฏว่าทันทีที่จอดรถเธอลงจากรถแล้วก็วิ่งลงไปในคลองส่งน้ำ ปรากฏว่าสามีภรรยาคู่นี้กลับมาดูอีกทีหนึ่งหน้าจมอยู่กับน้ำทั้งที่ระดับน้ำก็แค่อก ลักษณะเหมือนพยายามจะฆ่าตัวตาย แล้วเสียชีวิต ในเวลาต่อมาแม่ของคนอสุภสตรีที่เคราะห์ร้ายรายนี้ มายืนยันว่าเป็นศพของลูกสาวซึ่งทำงานเป็นพนักงานประชาสัมพันธ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งแถวทองหล่อ
แล้วก็หายไปตั้งแต่คืนวันที่สิบสอง
คืนสิบสองสืบสาวไปสืบสาวมาปรากฏว่า เธอไปนั่งกินอาหารอยู่ที่ฟู้ดแลนด์หัวหมากโรงแรมคำแหง
ค่ะ
จนกระทั่งถึงเช้าวันที่สิบสาม
คือนั่งตั้งแต่เที่ยงคืนเศษนะคะไปจนถึงสิบโมงเช้าของวันที่สิบสาม
แล้วก็ปรากฏว่าเธอหมดสติไป ผู้ช่วยผู้จัดการของฟู้ดแลนด์ที่รามคำแหงแจ้งกู้ภัย ให้ช่วยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่ากู้ภัยก็มารับตัวไปในสภาพที่เธอหมดสติ แล้วก็ปรากฏว่า บอกว่าจะไปที่รามคำแหง ในเวลาต่อมาอดีตแฟนของเธอได้รับแจ้งจากทางด้านของฟู้ดแลนด์
ค่ะ
ก็ติดต่อไปรออยู่ที่รามคำแหงปรากฏว่าไม่มีกู้ภัยพาอดีตแฟนมา จนกระทั่งพบว่าเป็นศพ ตำรวจควบคุมตัวกู้ภัยรายนี้มาสอบสวน จนกระทั่งในที่สุด รับสารภาพ โดยกู้ภัยรายนี้หรือคนที่อ้างตัวเป็นกู้ภัยผมอยากเรียกว่าอย่างนั้นมากกว่านายธวัชชัยหรือเต้แซ่ซิมอายุสามสิบสองปี อ้างตัวเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิแห่งหนึ่งประจำจุดหนองจอก เมื่อวานนี้ตำรวจ หลังจากสอบปากคำจนสารภาพก็นำตัวมาชี้จุด ที่ผู้เคราะห์ร้ายอายุ ยี่สิบแปด ปีกระโดดลงจากรถยนต์หลังจากถูกลวนลาม บริเวณคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ ตรงบางปลาบางพลีก่อนจะ เสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้กำกับโรงพักบางพลีพันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์เปิดเผยนะครับว่า เมื่อยืนยันนะครับหลังจากแม่ของผู้ตายเข้ามาติดต่อว่าเป็นลูกสาวที่หายไปตั้งแต่คืนวันที่สิบสอง ได้รับแจ้งจากแฟนหนุ่ม ว่าเช้าวันที่สิบสามมีคนพบศพอย่างที่ว่าเนี่ยมีคนพบว่าเธอหมดสติอยู่ที่ฟู้ดแลนด์รามคำแหง แล้วก็ได้ติดต่อให้อาสาสมัครกู้ภัยแห่งหนึ่งนำตัวไปส่งโรงพยาบาลรามรามคำแหง ตนไปรอที่โรงพยาบาลหมายถึงอดีตแฟนไม่พบเนี่ยนะฮะ ก็เลยแจ้งความคนหายจนกระทั่งฝ่ายสืบสวนของตำรวจเรียกพยานในที่เกิดเหตุ มาสอบปากคำแล้วก็สอบกล้องวงจรปิด พบว่านายธวัชชัย แซ่ซิ้มผู้ต้องหาอ้างเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิแห่งหนึ่ง เข้าไปรับตัวน้องซึ่งอยู่ในสภาพหมดสติ นั่งบนรถเข็นพามาขึ้นเบาะนั่ง ข้างคนขับ แล้วก็รับกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงของเธอจากพนักงานฟู้ดแลนด์ก่อนจะขับรถออกไป กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลรามคำแหงบันทึกภาพช่วงที่นายธวัชชัยขับกระบะนิสสันบิ๊กเอ็ม ติดชื่อมูลนิธิเข้ามา แต่ไม่ได้ลงจากรถและขับออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อตำรวจและหัวหน้ามูลนิธิติดต่อไปกลับไม่สามารถติดต่อนายธวัชชัยได้ แล้วไปมีคนไปพบกระเป๋าเอกและเอกสารของคนตายแถววัดลาดพร้าว ตำรวจก็เลยบุกไปที่ห้องพัก คุมตัวมาสอบสวน ตอนแรกวกไปวนมาคล้ายเสพยาก็เลยตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดสีม่วงอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้ เค้นสอบอย่างหนักจนรับสารภาพว่า
นายธวัชชัยรับสารภาพว่าลวนลามแล้วก็กระทำอนาจารผู้เสียชีวิตจริงแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืนและเขาก็ไม่ได้ฆ่าเขาก็เล่านะคะว่าไปรับตัวผู้เสียชีวิตจากห้างฟู้ดแลนด์เอาขึ้นรถตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลรามคำแหงเขาบอกว่าระหว่างนั้นเขาเห็นผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพคือสลึมสลือไม่มีสติแล้วหน้าตาดีเขาเพิ่งจะเสพยาบ้ามาเลยเกิดอารมณ์ทางเพศเลยเปลี่ยนใจไม่นำตัวไปส่งโรงพยาบาลทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาขับรถไปถึงแล้วเขากลับรถขับออกทางประตูด้านหลังโรงพยาบาลแล้วก็ขับไปตามถนนหัวหมากเลี้ยวขวาเข้าศรีนครินทร์แล้ววิ่งเข้ามอเตอร์เวย์มุ่งหน้าบางนาตราดก่อนจะลงทางด่วนบุรพาวิถีแถวแถวบางพลีกลับรถยูเทิร์นตรงเกือกม้าแล้วก็วิ่งไปตามถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ เขาให้การว่าระหว่างทางเขาก็ล่วงละเมิดตลอดนะคะกระทำอนาจารจับตามตัวลูบคลำตามตัวของผู้เสียชีวิตมาตลอดทางถึงจุดเกิดเหตุเป็นที่เปลี่ยวคิดจะข่มขืนก็ตอนที่กำลังจะถอดเสื้อผ้าเนี่ยจู่ๆผู้เสียชีวิตฟื้นคืนสติขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ขัดขืนเขาอ้างว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไปคว้ามีดปลายแหลมที่วางอยู่ในรถขึ้นมาถือเอาไว้เพื่อขู่ไม่ให้เขาเข้ามาใกล้เขาก็เลยรีบคว้าที่มือแล้วก็กัดไปที่แขนของผู้เสียชีวิตเพื่อให้เธอนั้นปล่อยมีดแต่ผู้เสียชีวิตใช้เท้าทั้งถีบทั้งเตะเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะคะจนกระทั่งเขาสามารถแย่งมีดกลับไปได้ เอามีดเคาะที่กระจกหน้ารถมีการสั่งให้เปิดประตูรถเขาบอกว่าตอนนั้นที่ผู้เสียหายผู้เสียชีวิตเนี่ยกระทำการเคาะกระจกเนี่ยเขารู้สึกกลัวเขาก็เลยยอมเปิดล็อกให้ผู้เสียชีวิตวิ่งลงไปจากนั้นเขาก็ขับรถหลบหนี เอาทรัพย์สินมีค่าคือแหวนทองรูปหัวใจมีเพชรสองวงของผู้เสียชีวิตไปขายได้เงินมา ห้าพัน ก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพส่วนกระเป๋าสะพายกับเอกสารผู้เสียชีวิตเขาบอกเขาเอาไปทิ้งแถวๆวัดลาดพร้าวใกล้ๆที่พักจนกระทั่งมีคนมาพบ
เขาบอกเขาไม่ได้คาดคิดว่าสตรีคนนี้จะคิดสั้นฆ่าตัวตาย จนกระทั่งตำรวจมาจับกุมได้ในที่สุดเนี่ยนะฮะ ตำรวจก็ระบุนะครับว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธว่ายังไม่ได้ข่มขืนแต่ยอมรับว่าลวนลามแล้วก็เสพยาบ้า แต่ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามจะข่มขืนกระทำชำเราหญิงโดยใช้กำลังขู่เข็นด้วยประการทั้งปวง รวมถึงลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด รวมถึงเสพยาบ้าด้วยเนี่ยนะฮะ ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็จะต้องรอการตรวจพิสูจน์ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง โอ้น่ากลัวนะ อาศัยอ้างความเป็นกู้ภัยจะรับตัวคนผู้หญิงหมดสติไปส่งโรงพยาบาล กับเปลี่ยนใจทั้งที่ขับรถไปถึงโรงพยาบาลแล้ว ขับออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พยายามที่จะลวนลามเพื่อจะละล่วงล่วงละเมิดทางเพศ สุดท้ายน่าจะกดดันพอสมควรให้ น้องผู้หญิงเขาคิดสั้นฆ่าตัวตาย แต่ที่มาที่ไปเรื่องความกดดันอันนี้ก็ต้องไปว่ากันต่อต่อไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้หมายถึงฝ่ายหญิงเพราะว่าไปอยู่ที่ฟู้ดแลนด์ตั้งแต่คืนวันที่สิบสอง
อืม
นั่งอยู่จนกระทั่งถึงเช้าวันที่สิบสามเนี่ยนะครับ